สวัสดีค่ะ พี่ใบไผ่ ดรนิรมนดุริยประพันธ์ค่ะ เจ้าของโครงการนาราวิลล่าสุราษฎร์ธานีค่ะ คืออันนี้จะเป็นโรงงานผลิตอิฐดอนสักแอร์โฟลว์บล็อกนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลชัยคราม อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อยู่ใกล้ๆท่าเรือที่จะไปสมุยไปพังงาน แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบหินฝุ่นชั้นดีของภาคใต้เลยค่ะ คือด้วยความที่ว่าพี่ไผ่เนี่ยทำโครงการหมู่บ้านมา แล้วก็ทางเราก็จะมีการพัฒนาเกี่ยวกับ อิฐมาโดยตลอดนะคะ เดิมทีเราใช้เป็นอิฐแดง 8 รู อิฐแดง 8 รูนี่จะมีความแข็งแรงมาก แต่ว่า ก็จะมีความร้อน ความแข็งแรงมาพร้อมกับความร้อน ตอนหลังพี่ไผ่ก็เปลี่ยนมาเป็นอิฐมวลเบา อิฐมวลเบาก็คือว่าในบ้านเย็นแต่จะมีปัญหาเรื่อง รอยฉาบนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาอะดูดความชื้น พอดูดความชื้นเสร็จปุ๊บปูนที่ฉาบเนี่ยก็จะเกิดรอยเป็นรอยร้าว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะมีอิฐอะไรไหมเนี่ยที่แบบว่า ก่อง่ายก่อไวบ้านเย็นไม่ร้าว ก็เลยเป็นที่มาของ แอร์โฟลว์บล็อก ค่ะ แล้ว แอร์โฟลว์บล็อก อันนี้เป็นอิฐที่มีสิทธิบัตรนะคะ คือ แอร์โฟลว์บล็อก นี่เป็นอิฐที่ ถามว่ามีความแข็งแรงนะคะ เขาบอกว่ามันแข็งแรงกว่าอิฐแดง 8 รูนะ แล้วก็ก่อเวลาก่อนี่ก็คือว่าปกติแล้วนี่อิฐทั่วไปต้องใช้ปูนก่อใช้ทรายใช่ไหมคะ แต่ก็เป็น แอร์โฟลว์บล็อก เนี่ยใช้เฉพาะกาวซีเมนต์ผสมน้ำแล้วก็คนๆเหมือนเราตีวิปครีมอย่างนั้นนะคะ แล้วใส่หลอดบีบฟิลบีบวิปครีมนะคะ แล้วก็บีบลงไปที่ก้อนอิฐ แล้วก็อิฐวาง แล้วความที่อิฐเขามีลิ่มของเขาอยู่อะค่ะ เดี๋ยวพี่ไผ่พาไปดู ลิ่มตัวนี้นะคะทำให้อิฐเนี่ยตรงนะคะ ตรงไปโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วก็พออิฐตรงปุ๊บนะคะทำให้เราฉาบเนี่ยก็ฉาบบาง คือประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดพวกวัตถุดิบต่างๆด้วยค่ะ ดอนสัก แอร์โฟลว์บล็อก นี่คือหนึ่งเดียวในภาคใต้เลยนะคะ ภาคใต้มีแค่โรงงานเดียวคือโรงงานดอนสัก แอร์โฟลว์บล็อก แล้วก็เป็นโรงงาน แอร์โฟลว์บล็อก ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ สุราษฎร์ธานีค่ะ
ก็เครื่องจักรตัวนี้ครับคือเครื่องผลิตอิฐ Airflow Block นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล 5 นะครับเราผลิตมาตั้งแต่โมเดล 1 ถึง 4 แต่ว่าล้มเหลวนะครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นที่โมเดล 5 แล้วนะครับ เราใช้เวลาวิจัยอยู่ประมาณสัก 4 ปีนะครับ จนได้เป็นเครื่องที่สามารถผลิตอิฐได้อย่างมีคุณภาพนะครับ ก็ส่วนความยากของเครื่องจักรเนี่ย เนื่องจากว่าอิฐตัวนี้ครับมันมี detail ค่อนข้างเยอะนะครับ เลยทำให้การดีไซน์เนี่ยค่อนข้างยากนะครับเลยต้องใช้เวลาในการ วิจัยในการสร้างเครื่องในนานครับ อิฐเราเนี่ยผลิตได้อยู่ที่วันละ 2,000 ก้อนนะครับที่ 8 ชั่วโมงครับ ตัวอิฐเองเนี่ยเขาเป็นเรียกว่าเป็น interlocking brick นะครับ คือเขามี ตัว ลิ่มเนี่ยที่เอาไว้ล็อก ด้วยกันเองนะครับ ส่วนอิฐที่เป็นอิฐปกติเนี่ยเขาจะไม่มีลิ่มร่องนะครับก็ เวลาเราก่อเนี่ยก็จะอาจจะไม่ตรงนะครับแต่เนื่องจากว่าอิฐก้อนเนี่ยมันมีเป็น interlock เนี่ยเวลาเราก่อเนี่ยจะก่อง่ายก่อเร็วนะครับแล้วก็เขาจะสามารถล็อกกันเองได้แล้วก็ทำให้ความแข็งแรงด้วยนะครับ อีกจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการระบายอากาศนะครับ ตัวอิฐเองเนี่ยมีโพรงอยู่ด้านในนะครับแล้วเวลาพอเราก่อเสร็จแล้วเนี่ยโพรงทุกโพรง อิฐทุกก้อนเนี่ยโพรงอากาศเนี่ยจะถึงกันหมดนะครับ อากาศพอได้รับความร้อนก็จะระบายออกได้ด้วยตัวเองนะครับ
You bring me back to summer nights in July, starry skies, when time moves slowly, when life was easy.
ความแตกต่างระหว่างอีก2อย่างนี้ครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ การทำงาน ครับคือมันจะสามารถลดขั้นตอนการทำงานจากอิฐบล็อกธรรมดาของอิฐบล็อกทั่วไปที่มีตามท้องตลาดได้เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นของทักษะฝีมือช่างก็คือสามารถลดทักษะของฝีมือช่างได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ช่างที่มีคุณภาพมาก เหมือนกับอิฐบล็อกธรรมดาตามท้องตลาดคือเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรเหมือนกับประมาณลิ่มอะครับ มันจะ ล็อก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 เป็นล็อก อยู่แล้วมันสามารถทำให้การทำงานอะง่ายขึ้นลดระยะเวลาในการทำงาน ครับผมมันสามารถมาช่วยลด ค่าใช้จ่ายในการก่ออิฐครับผมไม่ว่าจะเป็นของปูนของทรายคือเราสามารถลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้เลย ครับเราใช้แค่ปูนกาวเพียวๆ ขั้นตอนการทำงานก็ลดไปอีก ครับ
ที่นี่นะคะใกล้แหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ถ้าหินฝุ่นเนี่ยต้องเป็นหินฝุ่นโรงงานแถวนี้ละค่ะ เป็นหินฝุ่นที่มีคุณภาพ แล้วก็ความแข็งแรง ความสวยงาม หินฝุ่นตัวนี้เป็นหินที่ดีมาก ซึ่งหินฝุ่นตัวนี้ก็คือจะเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตอิฐดอนสักแอร์โฟลว์บล็อกของเราค่ะ และที่สำคัญที่นี่อยู่ใกล้ท่าเรือนะคะ สมุยพะงันเกาะเต่าเนี่ยค่ะสามารถมาเอาอิฐตัวนี้ไปก่อสร้างได้เลยค่ะ ก็ โรงงาน ตอนนี้เปิดรับออเดอร์แล้วนะคะ ทุกคนสามารถสั่งเข้ามาได้ติดต่อทางพี่ไผ่โดยตรงก็ได้ค่ะ พี่ใบไผ่ดรนิรมนดุริยประพันธ์ทางช่องทาง Facebook หรือ TikTok ก็ได้นะคะ อิฐที่ก่อง่ายนะคะ ใครๆก็ก่ออิฐได้ค่ะ